บริษัท กรังด์ปรีซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มหาชน ตัวย่อหุ้น GPI อยู่ในกลุ่มบริการ หมวดสื่อและสิ่งพิมพ์ GPI ประกอบธุรกิจจัดงานแสดงสินค้าและกิจกรรมส่งเสริมการตลาดที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ ธุรกิจสื่อออนไลน์และสื่อสิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ ธุรกิจรับจ้างพิมพ์ นอกจากนี้ยังมีโรงไฟฟ้าพลังงานขยะชุมชนแปรรูป บริษัท ทรูเอนเนอร์จี จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทร่วมของบริษัท จำหน่ายกระแสไฟฟ้าเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการ GPI มีบริษัทย่อยหนึ่งบริษัทคือ บริษัท GPI เมียนมา คอมพานี ลิมิเต็ด ประกอบธุรกิจจัดการแสดงสินค้าที่ประเทศเมียนมา โดยบริษัทถือหุ้นร้อยละร้อย และมีบริษัทร่วมสองบริษัท คือ บริษัท ออโตเมติก โซลูชั่น จำกัด ประกอบธุรกิจเป็นตลาดกลางในการซื้อขายสินค้าหรือบริการ โดยวิธีใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต บริษัทถือหุ้นร้อยละ สี่สิบเก้า และบริษัท ทรูเอนเนอร์จี จำกัด ประกอบธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานขยะ บริษัทถือหุ้นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า GPI มีครอบครัวเอี่ยมลำเนาเป็นผู้ก่อตั้งและถือหุ้นใหญ่ โดยคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสองหก ณ วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อย คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก GPI แบ่งธุรกิจออกเป็น สี่ กลุ่มหลักคือ หนึ่ง กลุ่มธุรกิจจัดงานแสดงสินค้าและกิจกรรมส่งเสริมการตลาด งาน Bangkok International Motor Show เป็นงานแสดงนวัตกรรมยานยนต์ รถต้นแบบยนตกรรมรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เทคโนโลยี รวมถึงอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องกับรถยนต์ งาน Bangkok Used Car Show เป็นงานแสดงและจำหน่ายรถยนต์หรูมือสอง และรถยนต์มือสองคุณภาพดี สำหรับธุรกิจจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาด บริษัทเป็นผู้จัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาด โดยบริษัทมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดทั้งที่เป็นกิจกรรมของบริษัทเอง รวมทั้งบริษัทยังจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดตามความต้องการของลูกค้า ซึ่งบริษัทจะทำหน้าที่หลักเป็นผู้จัดวางแผนการจัดงาน สอง กลุ่มธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อรูปแบบใหม่ ธุรกิจผลิตและจำหน่ายสื่อสิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ อุตสาหกรรมยานยนต์ อุปกรณ์ตกแต่ง เช่น นิตยสารกรังด์ปรีซ์ นิตยสารออฟโรด ออโต้สปอร์ต เป็นต้น ธุรกิจสื่อออนไลน์ บริษัทเป็นผู้ผลิตสื่อออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ อุตสาหกรรมยานยนต์ อุปกรณ์ตกแต่ง และนวัตกรรมใหม่ๆ อาทิเช่น นิตยสารในรูปแบบดิจิทัล สื่ออินเทอร์เน็ตออนไลน์ หรือเว็บไซต์ เป็นต้น และสื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลมีเดีย อีกทั้งบริษัทยังมีแผนพัฒนาธุรกิจไปยังสื่อรูปแบบอื่นๆ เช่น สื่อภาพเคลื่อนไหวใน YouTube รวมถึงการร่วมทุนกับพันธมิตรพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อเป็นช่องทางขยายธุรกิจออนไลน์ต่อไปในอนาคต เพิ่มเติมอีกด้วย สาม กลุ่มธุรกิจรับจ้างพิมพ์ บริษัทเป็นผู้รับจ้างผลิตและจัดส่งสิ่งพิมพ์ประเภทต่างๆ อาทิเช่น หนังสือ นิตยสาร วารสาร แคตตาล็อก แผ่นพับ ใบปลิว และได้ขยายฐานลูกค้าใหม่ๆในธุรกิจต่างๆ เช่น ธุรกิจอาหาร และสินค้าอุปโภคบริโภค เป็นต้น ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่คาดว่าจะมีความต้องการใช้บริการงานพิมพ์ต่างๆ กับบริษัท และ สี่ โรงไฟฟ้าพลังงานขยะ เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางโรงไฟฟ้าพลังงานขยะชุมชนแปรรูป บริษัท ทรูเอนเนอร์จี จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทร่วมของบริษัท ได้มีการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการแล้ว กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าทั้งสิ้น เก้า เมกะวัตต์ การตลาดและการแข่งขัน ธุรกิจจัดแสดงสินค้า อุตสาหกรรมจัดงานอีเวนต์ เป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่กำลังเผชิญกับความท้าทาย หลังจากมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นตัวเร่งให้เกิดการหดตัวของการจัดงานอีเวนต์ และมีการปรับใช้อีเวนต์ออนไลน์มากขึ้น สำหรับภาวะอุตสาหกรรมรถยนต์ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเผย จำนวนรถยนต์ที่ผลิตได้ครึ่งปีแรกจำนวน เก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดเก้าหนึ่ง จากช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่สวนทางกับยอดจำหน่ายรถยนต์ที่ลดลง ร้อยละ ห้า เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ธุรกิจสื่อออนไลน์ มีการแข่งขันสูง เนื่องจากการเข้ามาของคู่แข่งที่ง่าย มีอัตราการเติบโตของเม็ดเงินอยู่ในระดับสูง ภาวะอุตสาหกรรมสื่อไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสมาคมมีเดียเอเจนซี่ และธุรกิจสื่อโฆษณาแห่งประเทศไทย เปิดข้อมูลการใช้งบโฆษณาครึ่งปีแรก ลดลงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งหก เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยสื่อทีวียังคงเป็นสื่อที่มีเม็ดเงินโฆษณาสูงสุดอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบเจ็ด และมีสองสื่อที่เผชิญกับความท้าทายขาลง คือ สื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อในห้าง อุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ แม้ว่าสิ่งพิมพ์จะถูกแทนที่ด้วยสื่อออนไลน์ แต่ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ผู้คนส่วนใหญ่นิยมซื้อสินค้าออนไลน์เป็นอย่างมาก ทำให้อุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์รวมทั้งบรรจุภัณฑ์เติบโตขึ้นมาก โครงสร้างรายได้แบ่งตามกลุ่มธุรกิจหลัก กลุ่มธุรกิจที่สร้างรายได้มากที่สุด คือกลุ่มธุรกิจจัดงานแสดงสินค้าและกิจกรรมส่งเสริมการตลาด โดยครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทมีรายได้จากกลุ่มนี้ ห้าร้อยสามสิบเก้าจุดศูนย์สี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบจุดเจ็ดเจ็ด จากช่วงเดียวกันของปีก่อน มาจากรายได้จากการจัดงานแสดง บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสี่ โดยในปีนี้มีการขยายพื้นที่บูธจัดแสดงยานยนต์มากกว่าปีก่อน และธุรกิจที่มีรายได้รองลงมาคือ กลุ่มธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อดิจิทัล ครึ่งปีแรกปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก รายได้ลดลงจากปีก่อน คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดสี่หนึ่ง สาเหตุหลักมาจากการให้บริการโฆษณาสิ่งพิมพ์ และรายได้จากการขายนิตยสารลดลง เนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป กลุ่มธุรกิจรับจ้างพิมพ์ก็เช่นเดียวกัน มีรายได้ลดลงเมื่อเทียบกันกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เนื่องมาจากเทรนด์เทคโนโลยีดิจิทัล และพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว นิยมสื่อออนไลน์มากขึ้น กลุ่มอื่นๆ ลดลงร้อยละ เก้าสิบหกจุดสี่ มีสาเหตุมาจาก รายได้จากการซื้อมาขายไปของรถยนต์สะสม และรายได้จากการให้บริการตกแต่งรถยนต์เพื่อการแข่งขันลดลง ส่วนธุรกิจโรงไฟฟ้ายังไม่มีผลกำไร แต่ขาดทุนลดลงร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้าแปด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สาเหตุมาจาก บริษัทร่วมมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการดำเนินธุรกิจโรงไฟฟ้า ข้อสังเกต GPI จะได้รายได้และกำไรช่วงครึ่งปีแรก ส่วนครึ่งปีหลังรายได้ลดลงและส่วนใหญ่จะขาดทุน เนื่องมาจากความผันผวนของรายได้จากธุรกิจระหว่างปีบัญชี เนื่องจากรายได้หลักของบริษัทมาจากการจัดงานแสดงสินค้า ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนของทุกปี ซึ่งบริษัทจะรับรู้รายได้ในไตรมาสหนึ่งและไตรมาสสองของปี จึงทำให้บริษัทมีความเสี่ยงที่จะมีรายได้และกำไรลดลงในไตรมาสสามและไตรมาสสี่ของปี งบการเงินจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ บริษัทมีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับงวดสิ้นปี หกห้า มาจากรายการเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด และเงินฝากประจำที่เพิ่มขึ้น หนี้สิน บริษัทมีหนี้สินเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี หกห้า มาจากภาษีค้างจ่ายเพิ่มขึ้นจากการที่บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้น แต่อัตราหนี้สินยังคงต่ำ บริษัทมีค่า ดี อี เพียง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เท่า ณ สิ้นไตรมาส สอง บริษัทมีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดหกเก้า ล้านบาท จากรายได้ที่เพิ่มขึ้น และมีค่า พี อี เท่ากับ สิบสองจุดห้าแปด เท่า ค่า พี บี วี หนึ่งจุดหนึ่งหก เท่า GPI มีนโยบายจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบของกำไรสุทธิ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายแล้ว สอง ครั้ง ครั้งแรกปันผลจากกำไรสะสม ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทต่อหุ้น และครั้งล่าสุด ปันผลจากกำไรสุทธิ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาทต่อหุ้น อัตราปันผลย้อนหลัง สี่ ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็น สิบสามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราปันผลเฉลี่ยย้อนหลัง สี่ ปี เท่ากับ แปดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ GPI เริ่มซื้อขายวันแรกวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มีราคา ไอ พี โอ สามจุดห้าศูนย์ บาท ณ วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง บาท ราคาสูงสุดต่ำสุดรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์ สูงสุด หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง บาท และต่ำสุด หนึ่งจุดห้าสาม บาท ขอบคุณทุกท่านที่รับชม หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ